สวัสดีครับ วันนี้มาดูใช้งูเหล็กนะครับล้วงท่อนะครับวันนี้เป็นซิงค์ล้างจานนะครับ ปัญหาคือ พอแหย่เข้าได้ประมาณสองเมตรเนี่ยติดนะครับเนี่ยดึงไม่ออกครับเนี่ย เพราะว่าท่อท่อนี้มันคดไปคดคดมาครับ แล้วก็พวก บ่านี้มันก็จะไปติดตกตรงขอบนะครับ ตรงขอบทำให้ดึงไม่ออกนะครับ ซื้อซื้อมาสิบเมตรแหย่เข้าไปได้ประมาณสองเมตรติดแล้วครับ ก็เลยต้องตัดนะครับ ตัดตรงนี้ ครับ อันนี้ก็ใช้มือจับหมุนนะครับ เพราะว่าสว่านมัน มันจับไม่ได้ เพราะว่าอันนี้เราสว่านมือรูมเล็กนะครับ นี่ครับดึงไงก็ไม่ออกนะครับ เพราะว่า มันมันท่อมันคดไปคดมาแล้วบ่ามันติดนะครับ ลองดึงแรงๆดึงไงก็ไม่ออกนะครับ คือ งูงูล้วงท่อนี่มันเหมาะกับพวกท่อตรงๆนะครับ ท่อโค้งไปโค้งมา มันจะติดนะครับ ไม่ไม่ไม่จำเป็นก็อย่าไปใช้นะครับ มันจะทำให้เราออกไม่ได้ครับ นี่ครับ ถ้าคนเอาออกไม่เป็นก็ต้องทุบเจาะนะครับ หรือไม่ก็เดินท่อใหม่นะครับ มันก็มีวิธีเอาออกนะครับ ตัวนี้ ให้เราหมุนหมุนซ้ายนะครับเนี่ยหมุนหมุนเหมือนเราคลายน็อตเนี่ย ดึงดึงให้ตึงนะครับ หมุนซ้ายเนี่ย แต่แต่ให้ตึงครับหมุน เพราะว่าเกลียวพวกนี้มันก็จะไต่ไต่ขอบขอบท่อขึ้นมา ที่ที่เป็นรอยหักขอบไอ้ระหว่างท่อหักโค้งเนี่ยมันจะเป็นขอบนี้ ตัวนี้มันก็จะไปล็อกไว้อยู่ ถ้าเราหมุนเนี่ยเกลียวนี่มันก็จะไต่ไต่ตามขอบนี้ปีนขึ้นมานะครับ ตอนแรกตอนแรกของผมมัน นี่ครับอยู่ประมาณนี้ครับ พอผมหมุนย้อนเข็มมันก็ได้ยาวขึ้นมาประมาณนี้ พอตัวนี้มันมันหย่อนลงไปประมาณสอง สองเมตรกว่า ตอนนี้ใกล้จะหมดแล้วนะครับ ผมก็เลยถ่ายคลิปให้ดูเผื่อใครเจอปัญหานี้นะครับ ก็คือ เอาเอางูเหล็กอะล้วงท่อ พอจะดึงกลับมันติดนะครับ ไม่ต้องตกใจครับ เราก็แค่ ถ้ามันยาวเราก็ตัดให้มันเหลือประมาณที่เราหมุนสะดวกนะครับ ถ้าถ้าเราสว่านจับได้ก็จับ คือให้มันหมุน หมุนย้อนเข็มนะครับ ย้อนเข็มแต่ต้องดึงให้ตึงนะครับ มันก็จะออกนะครับ ตอนนี้ผมเหลืออยู่นิดนึง ผมก็ค่อยเอามือหมุนนะครับ มือหมุน หมุนอย่างเงี้ย แต่มันก็ค่อยไต่มาทีละนิดละนิดนะครับ เดี๋ยวก็จะหลุดละนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ แต่ไม่ไม่จำเป็นอย่าไปใช้นะครับ ถ้ามันติด แล้วมันยุ่งยาก เราใช้พวกโซดาไฟดีกว่า หรือน้ำยา ไอ้ท่อตันนะครับ งูเหล็กนี้ต้องให้คนชำนาญดีกว่าครับ เนี่ยผมซื้อมาสิบเมตร ต้องตัดทิ้งนะครับ เพราะว่ามันมันหมุนลำบาก ตอนนี้ก็หมุนหมุนมันก็ขึ้นมาทีละนิดละนิดครับ แต่ต้องใจเย็นๆนะครับ นะครับ เนี่ยดึงดึงแรงแค่ไหนก็ไม่ออกนะครับถ้ามันติดแล้วเราต้องหมุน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  นะครับหมุนหมุนซ้ายครับหมุนซ้าย ถ้ามีสว่านก็สว่านนะหมุนซ้ายนะแล้วก็ต้องดึงให้ตึงนะครับมันถึงจะไต่ขึ้นมานะครับ นะครับ วิธีแก้ปัญหานะครับงูเหล็กติดท่อนะครับ ก่อนคือมันมันท่อมัน ระบายช้าเราก็ใช้โซดาไฟ ใส่ก็ยังไม่ค่อยดีก็เลยต้องใช้ตัวนี้ลงไปแต่ก็มีปัญหาเรื่องติดนะครับ วิธีแก้ก็ไม่ต้องตกใจหมุนหมุนไปเรื่อยๆหมุนย้อนเข็มมันก็จะไต่ขึ้นมานะครับ ก็จะออกในที่สุดนะครับ หลังจากที่ผมหมุนไประยะหนึ่งครับก็สุดแล้วครับตัวนี้ก็ขึ้นมานะครับตัวนี้ นะครับ มันติดท่อนะครับ นี่ครับ ขึ้นมาหมดแล้วนะครับอันนี้ประมาณสองเมตรครึ่งนะครับตัวนี้ ติดลงท่อดึงไม่ออกนะครับท่อ ผมก็หมุนซ้ายนะครับค่อยๆหมุนซ้าย ก็ใช้ความ ความพยายามนะครับเพราะว่ามันมันขึ้นทีละนิดละนิดตัวนี้มันจะไต่ไต่ตามขอบท่อนะครับสุดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรติดละขึ้นมาได้นะครับไม่ต้อง ไม่ต้องไปทุบท่อทุบอะไรนะครับ เราแค่หมุน หมุนซ้ายนะครับหมุนทีละนิดทีละนิดแต่ดึงให้ตึงมันมันจะปีนขึ้นมาเองมันนะครับ โอเคครับเรียบร้อยอันนี้ต้องตัดทิ้งเลยเพราะว่ามัน ยาวเกินนะครับเย่ไปสองเมตรติด ติดท่อแล้วก็หมุนซ้ายนะครับ ดึงตึงๆมันก็จะปีนขึ้นมาเรื่อยๆ จนในที่สุดก็ออกมาแล้วนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้ครับในการแก้ปัญหาเผื่อเป็นประโยชน์กับหลายท่าน สวัสดีครับ